นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้มีการกำหนดวาระ1+10 ของจังหวัดศรีสะเกษบวก1สถาบันของชาติขึ้น โดยการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดศรีสะเกษอยู่ในวาระการดำเนินงานข้อที่ 8 ที่ว่าด้วยการบูรณาการช่วยเหลือครอบครัวเปราะบางทางสังคม ในการนี้เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นางภัทริยวรรณ พันน้อย ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ นางราชมาลีต้อนรับ และคณะผู้บริหาร ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดศรีสะเกษได้เข้าพบนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพื่อหารือแนวทางในการขับเคลื่อนพัฒนาหน่วยบริการทั้ง 22 อำเภอ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษให้เป็นหน่วยบริการต้นแบบ โดยยึดหมู่บ้านชุมชน ร่วมจัดการแก้ไขปัญหาแบบบูรณาการในทุกอำเภอ เพื่อค้นหาเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษที่อยู่ในวัยเรียน ให้ได้เข้ารับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึง การขับเคลื่อนพัฒนาหน่วยบริการทั้ง 22 อำเภอ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษจึงได้มีนโยบายสั่งการให้นายอำเภอแต่ละพื้นที่ เป็นหัวหน้าในการดำเนินงานกับหน่วยบริการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ในคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ โดยมีการดำเนินการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในการพัฒนาหน่วยบริการของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษระหว่างหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ในการจัดการศึกษา และสนับสนุนด้านการศึกษาในจังหวัดศรีสะเกษและในแต่ละอำเภอ การได้รับความร่วมมือด้านทรัพยากรด้านที่ตั้ง อาคารสถานที่ และด้านงบประมาณจากอำเภอ ในการสนับสนุนการจัดตั้งหน่วยบริการของศูนย์การศึกษาพิเศษ ในพื้นที่แต่ละอำเภอ ได้แก่ อำเภอภูสิงห์ อำเภอศรีรัตนะ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ และอำเภอเมืองจันทร์ เนื่องด้วยข้อจำกัดด้านพื้นที่ การให้บริการ และจำนวนผู้เรียนที่มารับบริการที่มากขึ้น การพัฒนาหน่วยบริการ ด้านปรับปรุงหน่วยบริการให้มีความปลอดภัยแข็งแรง เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ได้แก่ หน่วยบริการอำเภอกันทรลักษ์ หน่วยบริการอำเภออุทุมพรพิสัย หน่วยบริการอำเภอวังหิน หน่วยบริการอำเภอราศีสไลย เพื่อให้มีความพร้อมต่อการเข้ารับบริการของเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ จากการดำเนินงานตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษภายใต้การบริหารงานโดยนางราชมาลีต้อนรับ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษได้ขับเคลื่อนงานตามนโยบาย และจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการดังนี้ 1. การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย 2. การยกระดับคุณภาพการศึกษา ได้ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อพัฒนาทักษะและสมรรถนะด้านซอฟต์พาวเวอร์ให้กับผู้เรียนตามโครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพผู้เรียน 3. การสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย 4. การส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครู บุคลากรทางการศึกษา และบุคลากร ส่งเสริมสนับสนุนการวัดสมรรถนะครู ด้านการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดศรีสะเกษได้ขับเคลื่อนงานตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีสุข และนโยบายจุดเน้นของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สร้างโอกาส สร้างคนดี มีคุณภาพและทักษะที่จำเป็นในโลกยุคใหม่ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสุบรรณชำนิกุลค่ะ เป็นผู้ปกครองของเด็กหญิงพิชยาภามากมูลหรือน้องออเกรสตั้งแต่รู้ว่าน้องบกพร่องทางการได้ยิน ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่ามีศูนย์บริการ การศึกษาพิเศษของอุทุมพร
ผมผู้ปกครองเด็กชายอธิพงษ์แสงสอนเป็นปู่เขานะครับ
ดิฉันเป็นคุณแม่ของเด็กชายธนวัฒน์นิยมพันธ์นะคะ
การที่คุณครูออกไปประชาสัมพันธ์ เพราะว่าคุณครูได้ข้อมูลจากพม.คุณครูก็ออกติดตามแล้วน้อง คุณยายก็พาน้องมาสมัครเข้ามาเป็น เด็กที่นี่อะค่ะ
บุคลากรหรือคณะครูก็เอาใจใส่กับเด็กนักเรียนกับเด็กพิเศษ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับเด็กที่เป็นออทิสติกสมาธิสั้น น้องมีการพัฒนาที่ดีขึ้น เนื่องจากน้องเป็นเด็กที่ไม่นิ่ง มาอยู่ที่นี่ก็นิ่งขึ้นมีความสามารถที่ สามารถอยู่กันเป็นกลุ่มได้อยู่กับเพื่อนได้ นะคะ สามารถทำกิจกรรมทุกๆอย่างกับเพื่อนๆได้จากที่ไม่เคยทำเลยจากที่ไม่เคยนั่งเลยนะคะ
ดีขึ้นทุกคน อย่างที่หลานผม เขียนได้ เขียนชื่อตัวเองถูก
แต่พอมา รับบริการที่นี่น้องได้ใช้ภาษามือ คุณครูก็สนับสนุนในการ ที่พาน้องไปแข่งขัน ในการสื่อสารบัตรคำบัตรภาพจับคู่ ภาพแล้วก็สื่อสารภาษามือ ในการเดินทางมารับบริการที่นี่ก็ไม่ไกลค่ะ จากบ้านไปกลับก็4 กิโลแต่ถ้าเราเข้าไปรับบริการที่ในตัวจังหวัด มันจะเป็นภาระของผู้ปกครองอย่างมากเลย
ก็มาไปมาสะดวก รถไม่เยอะทางนี้บ้านอยู่ไกลแต่ก็ไปมาได้สะดวกค่ะ และ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ ผู้บริหารและคณะครูทุกท่านและผู้บริหารการศึกษาพิเศษ นะคะขอบคุณค่ะ